อีบีม
อุ้ย อีฟ้า อีฟ้า ใส่กูบอกให้มึงมาเบิงต้นทางให้กูบ่แม่นติ เป็นหยังมึงคือมาขัดจังหวะกูแบบเนี้ย
เนี่ย กูกลับมาบอกมึงนี่ไงว่าผัวมึงกำลังมาทางนี้
ฮะ ผัวกูกำลังมานะ
ถ้าผัวมึงรู้ว่ามึงมากิ๊กกับพี่เวอยู่หม่องนี้นะโอ้ยตายคักๆผัวมึงเอาตายแท้
แต่กี้อะคือบ่เคยเห็นเจ้าของดูแลโตปานนี้อ้ายว่ามันแปลกๆเดะนี่
โอ้ย แปลกหยังบูบว่าแปลกดอก หรือว่าไอ้มอดบ่อยากให้บีมงามติ
อ้ายก็อยากให้เมียอ้ายงามนั่นล่ะแต่งามหลายอะมันก็บ่ดี เดี๋ยวมันสิมีคนมาญาดเมียอ้ายไปอ้ายหวง
บีม
ไอ้เว้ ไอ้มาเฮ็ดหยังนี่
อ้ายก็มาหาบีมตัวเนาะอ้ายน่ะคือฮอดบีมที่สุดเลย
เออไอ้เว้บีมบอกเลยมันบอกว่าอย่ามาหาบีมอยู่บ้าน
เอา บีม บีม คนอหย่างเนาะหังเบิ่งใกล้ๆหังตาหักบักคักเลยเนาะ
โอ้ย ไอเวก็คือกันนั่นล่ะเทิงหล่อเทิงน่ารัก ถ้าเกิดว่าสาวๆคนใดได้เป็นแฟนน่ะ คงจะโชคดีบักคักเลยล่ะ
สาวๆทางไหนก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าอ้ายน่ะหมายปองคนแถวนี้ไว้ แต่อ้ายก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาอะสิอยากเป็นแฟนกับอ้ายบ่บุ
ไอเวอะ
ตาหัก
บีม อีบีม
อุ้ย อีฟ้า
เอ้า ฟ้าตัวนั้น มีหยังบ่
อ๋อ สงสัยว่าฟ้ามันน่าจะมีธุระไอเวเออ เดี๋ยวไอเวทานอยู่นี่ข้าวหนึ่งเด้อ เดี๋ยวบีมกลับมา
จ้า
อีฟ้า ใส่กูบอกให้มึงมาเบิงต้นทางให้กูบ่แม่นติ เป็นหยังมึงคือมาขัดจังหวะกูแบบเนี้ย
เอาอีนี่ กูกับเบิ่งให้มึงแล้วเด้เนี่ย กูกับมาบอกมึงนี่ไงว่าผัวมึงกำลังมาทางนี้
ฮะ ผัวกูกำลังมานะ
เออ เนี่ย กูว่านะ ทางที่ดีนะมึงหลบก่อนดีกว่า ถ้าผัวมึงรู้ว่ามึงมากิ๊กกับพี่เวอยู่หม่องนี้นะโอ้ยตายคักๆผัวมึงเอาตายแท้
อุ๊ย กูจะเฮ็ดจั่งใดดีวะฟ้า แต่ว่ากูยังบ่ทันได้บอกไอ้เวเลยเด้
กูว่ามันบ่ทันแล้วล่ะบีม เอาจังซี่ มึงน่ะ กลับไปก่อน เดี๋ยวกูอ่ะจะเป็นคนเข้าไปบอกกับไอเวเอง โอเคบ่
อืมโอเค ขอบใจหลายๆเด้อเพื่อน
เออ ไปไป ไป อุ้ย งามคักนอเพื่อนสาวกู แต่ละมือนี่ซับล่างแทบบ่ทัน มีกิ๊ก กิ๊กก็บ่รู้ว่ามีผัว ส่วนมีผัว ผัวก็บ่รู้ว่ามีกิ๊ก อุ้ย กูล่ะบ่อยากจะคิดเลย ถ้ามือใดมือหนึ่งรถไฟมันตำกันเนี่ย มันจะเฮ็ดจั่งใดวะ ไอเว่
เอ้า ฟ้า ว่าแต่ บีมบ่มานำบ่
อ๋อ พอดีว่าบีมมันปวดขี่นะจ๊ะอ้าย มันก็เลยเมือเฮือนไปขี่แล้ว พอดีว่าบีมนะมันฝากฝามาบอกไอเวว่าบ่ต้องถามมันเด้อกลับบ้านไปก่อนเลย มื้อหลังจั่งพ้อกันใหม่
เอ้า บีมกลับบ้าน แล้วเป็นหยังบีมคือบ่มาบอกอ้ายก่อน เฮ้ย บ่ทันได้เซาคิดฮอดเลยอะ
เอาอ้ายก็คนมันปวดขี่นั่นแหมคันถามมาบอกก็ขี่ใส่ส่งพอดีตัว ฝากขอถามไอเวแน่ ไอจริงจังกับอีบีมอีหลีติ
หืมอ้ายก็จริงจังแหล้วเนาะอ้ายอะคันได้ฮักผู้ใดจริงจังแล้วอ้ายบ่คบเล่นๆดอก
โอ้โห จ้า เออ ข้าสันฝากก็ขออวยพรให้ไอเวน่ะ ชนะใจอีบีมมันเร็วๆเด้อ
จ้าขอบใจหลายเด้อ
จ้าข้าสันไปก่อนเด้อ
นี่ถูเข้าไป ผิวของฉันต้องขาวสวยละมุน และก็ต้องออร่าขึ้นอีกบักคัก เพื่อที่ไอเวอะจะได้หลงหัวปักหัวปั๊มคักกว่านี้ โอ้ย
คือมีความสุขแท้น้อมื้อนี้
ไอ้มอด
<laughs> แต่กี้อะคือบ่เคยเห็นเจ้าของดูแลโตปานนี้ อ้ายว่ามันแปลกๆเดะนี่
โอ้ย แปลกหยังบูบ่แปลกดอก บิมก็แค่อยากจะดูแลเจ้าของให้งามขึ้นก็แค่นั้นล่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงอะ หรือว่าไอ้มอดบ่อยากให้บิมงามติ
โอ้ยก็บ่ล่ะ อ้ายก็อยากให้เมียอ้ายงามนั่นล่ะแต่งามหลายอะมันก็บ่ดี เดี๋ยวมันสิมีคนมาญาดเมียอ้ายไปอ้ายหวง
<laughs> โอ้ยบ่มีไผมาจีบดอก อ้ายก็ฮู้ว่าบีมอะเป็นคนฮักเดียวใจเดียว ต่อให้มีไผมาจีบบีมอีหลีอะบีมก็บ่สนใจดอก
อืม น่ารักเนาะ ถ้าซั้นแลงนี้ก็จัดให้เด้อจักยกสองยก
จ้าบ่มีปัญหา
เออ ว่าแต่ บีมถูสบู่อิหยังอะอ้ายว่าสิถามโดนแล้วล่ะกลิ่นนี่หอมหอมแล้วบีมใช้เนี่ยก็เฮ็ดให้ผิวบีมนี่ขาวละมุนเนียนนุ่มอีกต่างหาก
<laughs> อ๋อ นี่เด้สบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap พอดีว่าบีมเลื่อนเห็นใน
อืม
Facebook อะแล้วเห็นว่ามีแต่คนรีวิวว่ามันดีเห็นผลไวบีมก็เลยลองซื้อมาใช้เบิ่งแต่ว่าบีมว่ามันก็เห็นผลไวอีหลีเดะดีคือจั่งเขาว่าเลยเนี่ยบีมใช้ยังบ่โดนผิวบีมก็ขาวออร่าขึ้นบักคักแถมยังนุ่มชุ่มชื้นอีกต่างหาก
เออแล้ว ว่าแต่มันแพงบ่ล่ะ
โอ้ยบ่แพงดอกก้อนละ139บาทหนึ่งที่สำคัญอะนะใช้ได้เทิงผิวหน้าผิวโตแถมยังช่วยลดสิวฝ้ากระโดยเฉพาะเลยเนี่ยผู้ชายก็ใช้ได้ไอ้มอดเอาไปใช้เบิ่งติล่ะ
โอ้ยบ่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  อ้ายบ่ใช้ดอกอ้ายบ่แม่นคนเจ้าสำอางขนาดนั้น ให้เมียอ้ายงามผู้เดียวก็พอแล้วล่ะ
จ้า
คันซั้นอ้ายไปนาก่อนเด้อสิไปใส่เบ็ดห่าลางเที่ยได้ปลามาใส่แกงยามมื้อแลง
จ้า ยามแนะนำอีหยังดีๆให้ใช้น่ะบ่รู้จักใช้ ซำพ้อล่ะเจ้าได้ผู้ร้ายขึ้นซุมื้อแบบนี้เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส บ่คือไอ้เหว่เลย เทิงหล่อเทิงขาวเทิงยาวเทิงใหญ่อุ๊ยแค่คิดก็ฟินแล้วอะ ฟ้าวอาบน้ำแล้วก็ฟ้าวแอบไปหาไอ้เหว่ดีกว่า อ้าวฟ้ามาแล้วบ่
เออ แล้ว ผัวมึงบ่อยู่บ้านบ่
โอ้ยมันบ่อยู่ดอกมันออกไปนาแต่เช้าๆพู้นทางสะดวก เออมึงมาก็ดีแล้วมึงพากูไปหาไอ้เวอีกแน่ปะ
อู้ย เอิ้นกูมาให้พาไปหาไอ้เวอีกแล้ว บีม กูถามมึงแหน่เด้อ มึงบ่ย้านผัวมึงรู้ติ
โอ้ยมันบ่มีทางจับได้ดอกผัวกูมันโง่คือสิตายนี่
โฮ้ย แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วนะไอ้เวนะเลาเบิ่งจริงจังกับมึงบักคักเลยเด้ แล้วมึงบ่ย้านว่าไอ้เวจะรู้ติว่ามึงน่ะมีผัวคือกันน่ะ
โอ้ยจับได้แล้วสิเป็นหยังกับไอ้เวอะกูก็แค่คบเล่นๆก็แค่นั้นล่ะกูเห็นอ้ายเลาหล่อดีก็แค่คบไว้กินแก้เหงาก็แค่นั้นล่ะ
บีมเอ้ย แต่ผู้ชายเขาบ่ได้คิดจั่งซั้นติล่ะเนี่ย เป็นหยังมึงน่ะคือบ่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม คบซ้อนแบบนี้นะมันบ่ดีเด้
โอ้ยฟ้ามึงสิไปย้านหยังเนี่ยเฮาเป็นผู้หญิงยุคใหม่การที่มีผัวคนเดียวมันเชยมึงเข้าใจบ่เนี่ยกูเห็นบางคนนะมีผัวสามผัวสี่ผุ่นยังบ่เห็นเขาจะคิดยากหยังเลยมึงอะบ่ต้องคิดมากดอกมันบ่มีปัญหาหยังแน่นอน ถ้าเกิดว่ามื้อหนึ่งมีไผสักคนหนึ่งจับได้นะเฮาก็แค่ใส่มารยานิดๆหน่อยๆแค่เนี้ยผู้ชายก็ให้อภัยแล้วอีกอย่าง กูงามขนาดเนี้ยบ่มีไผกล้าถิ่มกูลงดอก
เออเออเออ ตามใจมึงกันแล้วกัน ถือว่ากูเตือนแล้วเด้อ ถ้ามันเกิดอิหยังขึ้นนะมึงนั่นแหละต้องรับผิดชอบ
เออน่ามึงนี่หุ้ย เออ
บีม อ้ายมีหยังมาให้บีมนำอะ
หืมอิหยังอะ
นี่
โห งามบักคักเลยอะนี่ไอเวให้บีมบ่
แม่น อ้ายเห็นว่ามันงาม อ้ายก็เลยอยากให้บีมใส่ คนอื่นสิได้รู้ว่าบีมอะมีคนจับจองแล้ว
เออ
นี่บีม บีมเอาไปใส่เด้อ แล้วอย่างบีมใส่แล้วนะห้ามถอดเป็นเด็ดขาด เข้าใจบ่
เออ อ๋อ คือว่าไอเว่คือบีมแพ้เครื่องประดับอ่ะบีมคงจะบ่สามารถใส่ได้ตลอดดอก แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวบีมจะเก็บไว้กันแล้วกันเนาะ
เอาบีม ก็อ้ายอยากให้บีมใส่แหม เออ หรือว่า บีมมีคนในใจแล้วบ่
เออบ่มีบีมบ่มีอีหลีกับบีมบอกไอเวไปแล้วไงว่าบีมแพ้เครื่องประดับอะเวลาที่บีมใส่แหวนยามใดบีมก็จะรู้สึกคันมือยามนั้นน่ะบีมก็เลยบ่ค่อยอยากจะใส่ปานใดอะ
อืม บ่เป็นหยัง คันซั้น บีมเก็บไว้เด้อ
อืม
ถือซะว่า เป็นของหมั้นจากอ้าย
ฮะ ของหมั้นเลยติ มันจะบ่ไวไปบ่ไอเวนี่เฮาเพิ่งคุยกันบ่โดนเองเด้
เอาบีม ก็อ้ายใจร้อนนี่ นี่บีมอ้ายน่ะจริงจังกับบีมอีหลีเด้ แล้วบีมฮู้บ่ว่าอ้ายน่ะบ่เคยมีไผอะถูกใจส่ำบีมมาก่อนเลย อ้ายก็โสด บีมก็โสด เฮาสองคนแถมยังใจตรงกันอีกต่างหากบ่เห็นสิมีหยังต้องกังวลเลย
กูบอกแล้วยิ่งมึงให้ความหวังอ้ายเพิ่นน่ะ มึงน่ะจะยิ่งลำบากใจไปเรื่อยๆเพราะว่ามึงน่ะมีผัวแล้ว
โอ้ย กูก็ว่าจั่งซั้นล่ะฟ้า แต่ว่ากูจะเฮ็ดจั่งใดดีวะ กูยังบ่อยากบอกเลิกไอ้เวเลยอะ กูเสียดายความหล่อของเลาอะ
ถ้ามึงบ่อยากบอกเลิกไอ้เวมึงก็จะต้องหาวิธีบอกเลิกผัวมึง จะได้จบๆแอบนอกใจไอ้มอดแบบนี้นะมันบ่ดีดอกเด้มึง
โอ้ย ไอ้มอดน่ะเลาอะยังบ่เคยเฮ็ดหยังผิดเลยเดะมึง มันผิดแค่ว่าเลาผู้ร้ายก็แค่นั้นล่ะ แต่ว่าอย่างอื่นน่ะเลาก็เฮ็ดดีทุกอย่างเฮ็ดถูกทุกอย่าง ถ้าจะให้กูบอกเลิกแบบนั้นน่ะคงจะบ่ได้ดอกฟ้า
โอ้ยผู้หนึ่งก็เสียดายผู้หนึ่งก็สงสารแล้วสรุปมึงจะเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
หรือว่ากูจะบอกไอ้เวตรงๆไปเลยดีกว่าวะว่ากูมีผัวแล้วบางเทื่อเลารับได้อะมึง
รับได้แล้วจั่งใดต่อ
เอ้ากะคันเลารับได้อะพวกกูก็จะได้แอบคบกันแบบสะดวกสบายไง เอ๊ะ หรือว่ากูจะขอผัวกูตรงๆเลยดีกว่าวะขอว่ามีผัวเพิ่มอีกจักคนหนึ่งแหน่ได้บ่เพื่อว่าผัวกูอนุญาตน่ะมึงว่าจั่งใดดีอะฟ้า
ขืนมึงเว้าแบบนี้นะมึงถูกตีนเขาแท้เรื่องแบบนี้นะมันบ่มีไผยอมหรอกเด้อกูว่าทางที่ดีน่ะมึงน่ะตัดใจซะเลือกไผจักคน
โอ้ย กูก็บ่รู้จะเลือกจั่งใดดีนี่ล่ะ กูอะบ่น่าเกิดมางามเลยเนาะมึงว่าบ่เกิดมางามอะก็ยาก
เออ
คุยหยังกันอยู่จ้าสองสาว
ไอ้มอด
บีม อ่ะ อ้ายซื้อมาให้สบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap ก้อนใหม่อ้ายเห็นบีมมักใช้ก้อนเก่ามันก็ใกล้เบิดแล้วอะ
ขอบใจเด้อ
มื้ออื่นน่ะก็แต่งตัวงามๆเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิพาไปเที่ยวในเมืองเห็นว่าจ่มว่าอยากไปหลายมื้อแล้ว โอเคบ่
เออ
บีม มึงเบิ่งแหน่ ไอ้มอดน่ะเลาดีกับมึงขนาดใด ใส่ใจดูแลมึงขนาดนี้ นี่ ตลอดระยะเวลา5 ปีที่พวกสูคบกันน่ะ กูบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยเด้ ที่ไอ้มอดน่ะเลาจะเฮ็ดบ่ดีกับมึงน่ะ มึงอะบ่ลิโตนเลาแหน่บ่เป็นหยังมึงคือจั่งเฮ็ดให้คนที่มึงฮักดูโง่ขนาดนี้วะ บีม กูขอร้องละเด้อ ในฐานะที่กูเป็นหมู่มึงอะ มึงตัดใจจากไอ้เวซะเนาะ
อืม ก็ได้
บีม
ไอ้เว้ ไอ้มาเฮ็ดหยังนี่
เอาอ้ายก็มาหาบีมตัวเนาะอ้ายน่ะคือฮอดบีมที่สุดเลย
เออไอ้เว้บีมบอกแล้วมันบอกว่าอย่ามาหาบีมอยู่บ้าน
เอาเป็นหยังอ่ะ เออนี่บีม อ้ายซื้อสบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap มาฝากตัวเนี่ยกำลังดังเลยเด้เห็นเขาว่าใส่ดีบักคักเลยอ้ายก็เลยซื้อมาฝากบีมอ่ะ
เออบ่ต้องอ่ะบีมมีแล้วไอ้ฟ้าวกลับบ้านไปก่อนซะมื้อนี้บีมบ่สะดวกคุยอ่ะ
เอา บีมบีม บีมบีม บีมเป็นหยังอ่ะอ้ายเฮ็ดอิหยังผิด
ไอเว่ปล่อยบีมไปแล้วกับบีมบอกแล้วว่ามื้อนี้บีมบ่สะดวกอ่ะ
บีม บีมแปลกไปอ่ะ ปกติบีมไม่เคยล้มหนาอายแบบนี้ บีมต้องมีอย่างแน่ๆเลย
อุ้ยไอเว่ไอ้โคบ่รู้เรื่องแบบนี้วะถ้าคืนยังว่าบ่รู้เรื่องแบบเนี้ยต่อไปอ่ะบ่ต้องมาคุยกันอีกแล้วเด้อน่ารำคาญที่สุดเลยอ่ะ
เป็นหยังอะบีมอ้ายก็แค่อยากรู้เหตุผล หรือว่า บีมมีแฟนอยู่แล้วติ
เออถ้าหูแล้วก็ดีในเมื่อเรื่องมันมาหอดขนาดนี้แล้วอ่ะ บีมอ่ะก็จำเป็นต้องบอกอ้ายว่าบีมมีผัวแล้วอ้ายอ่ะกลับไปได้แล้ว
ฮะ มีผัว บีม บีมมีผัวแล้วเป็นหยังบีมก็ต้องมาตัวให้อ้ายฮักบีมพ่อมา
ไอเว่บีมก็แค่คุยกับไอายเล่นๆก็แค่นั้นล่ะบีมอะไม่ได้คิดจริงจังอีหยังกับไอายเลยมีแต่ไอายนั่นแหละที่คิดเองเออเองอยู่คนเดียวนะ
บีม เป็นหยังบีมคือบอกกับอ้ายแบบนี้ แล้ว ผัวบีมฮู้แล้วบ่ ว่า บีมแอบมาคุยกับอ้ายอะ
ก็ย้อนว่าเขาบ่ฮู้นี่ล่ะบีมเลยบ่อยากให้อ้ายมาบ้านไงในเมื่ออ้ายฮู้ขนาดนี้แล้วอ่ะอ้ายก็กลับไปซะบีมขอร้องหลายเว้
บีมโคตรใจร้ายเลยอะ บีมให้กับอ้ายแบบนี้ได้จังไดอะ อ้ายอุตส่าห์ฮักอุตส่าห์จริงใจกับบีมแล้วบีมเฮ็ดอ้ายเป็นของเล่นแบบนี้ติ
ไอเว่ความจริงแล้วอ่ะบีมก็ยังฮักอ้ายอยู่เพราะอ้ายอ่ะคือผู้ชายในฝันของบีมแต่บีมกับไอมอดอ่ะก็คบกันมาโดนแล้วแถมยังสร้างหยังนำกันมาตั้งหลายแต่ว่าก็เสียแค่หน้าตาเพิ่นบ่ได้หล่อส่ำอ้ายนั่นล่ะ บีมเองอ่ะก็ยังสับสนอยู่ว่าใจบีมอ่ะควรจะเลือกไผแต่ในเมื่อบีมเลือกได้แค่คนเดียวอ่ะไอเว่ก็เข้าใจบีมแน่เด้อ
บีม
ไอมอด
คันบีมฮักเขาหลายอ่ะ บีมก็ไปโลด อ้าย ฮู้เรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
ไอมอด
ที่ผ่านมาน่ะ อ้ายก็ท่าเบิ่งมาตลอด ว่าบีมอ่ะ สิจัดการเรื่องนี้จั่งใด แต่ถึงบีมอ่ะสิตัดสินใจจั่งใด อ้ายก็ยอมรับการตัดสินใจของบีมเด้อ
ไอมอดแต่ว่าบีมอะบ่เคยคิดจะสวมเขาอ้ายเลยเด้บีมมาฮักอ้ายคนเดียว แต่ว่ากับไอเวอะมันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบก็แค่นั้นล่ะ พอสุดท้ายแล้วอะหน้าตามันก็เป็นแค่เปลือกนอกบีมก็เลยต้องเลือกความสัมพันธ์ระยะยาวกับไอมอดไง
บีม แต่อ้ายก็สามารถให้ได้บีมมีความสุขได้เด้ แล้วบีมสิถิ่มอ้ายไว้ตรงนี้เลยติ
ไอเวบีมขอโทษอีหลีที่บีมบ่สามารถเลือกอ้ายได้อะ
โหย บีมเอ้ย นี่ล่ะเนาะสุดท้ายน่ะมื้อนี้ก็มาถึง นี่ล่ะเวรกรรมของคนหลายใจน่ะ เล่นกับความรู้สึกผู้อื่นหลาย สุดท้ายแล้วน่ะ คนที่ลำบากใจที่สุดน่ะก็คือโตเจ้าของเอง
อืม โอเค อ้ายเข้าใจละ ในเมื่อบีมตัดสินใจ เลือกที่สิตัดอ้าย อ้ายก็พร้อมที่สิไป แต่บีมจำไว้เด้อ ว่าบีมอะ คือคนเฮ็ดให้อ้ายเจ็บที่สุดในชีวิต ต่อไปเนี่ย เฮาสองคน อย่าได้พบได้พ้อกันอีกเลย
ไอเว ไอเวเดี๋ยวก่อนไอเว ไอเว
อ้ายฮู้ ว่าใจโตฮักเขา แต่ที่บีมเลือกอ้ายอะเพราะว่าบีมอะก็ยังแคร์สังคมอยู่ บีมอะก็แค่บ่อยากมีปัญหาก็แค่นั้น เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่บีมมีชู้อะ อ้ายบ่เคยสัมผัสได้เลยว่าบีมฮักแล้วก็อยากอยู่กับอ้ายอีหลีอะ
ไอมอดไอคือว่าแบบนี้อ่ะ
คนที่มันบ่ฮักกันน่ะอยู่กันไปอ่ะมันก็บ่รอดดอก คนที่นอกใจกันไปแล้วเทื่อนึงอ่ะ มันก็ต้องมีอีกเทื่อนึงคือเก่าเพราะฉะนั้นอ้ายคิดว่า อ้ายพอแล้วล่ะ อ้ายเสียเวลาชีวิตมาหลายแล้ว
ฮะ ไอ้มอดหมายความว่าจังใดอ่ะ
บีม เฮาเลิกกันซะ ปล่อยอ้ายไปเถอะ
บ่เด้อไอ้มอดบีมบ่เลิกไอ้มอดไอ้มอดบีมขอโทษอีหลีไอ้มอด ไอ้มอด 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 ไอ้มอด
สุดท้ายนะก็เป็นคือจั่งที่กูคิดไว้บ่มีผิดเลย มึงตัดสินใจช้าไปบีม ทุกอย่างมันก็เลยต้องจบแบบนี้นะ
แต่ว่ากูก็ตัดสินใจแล้วเด้ กูก็เลือกแล้ว แต่เป็นหยังไอ้มอดคือถิ่มกูไปแบบนั้นน่ะ ถ้าหูอย่างงี้นะฟ้า กูเลือกไอ้เวยังจะดีกว่า
โอ้ย บีมเอ้ยยามใดน่ะ มึงจั่งสิเซานึกถึงแต่เจ้าของจักเทื่อหนึ่งแน่ มึงอะลองคิดถึงใจผู้ชายสองคนเบิงว่าเขาจะเจ็บส่ำใดที่เขาน่ะจะต้องมาทนคบกับผู้หญิงเห็นแก่ตัวแบบมึงน่ะ เนี่ยย้อนว่ามึงเป็นหมู่ฮักกูเด้บ่ซั้นนะกูเลิกคบกับมึงไปตั้งแต่โดนแล้ว กูจะเว้าอิหยังให้ฟังเด้อบ่มีไผน่ะเขาสิรับพฤติกรรมแบบนี้ได้ดอกเด้อ
ฟ้า มึงคือเว้าให้กูคักแท้
เออเออเออเทื่อเนี่ยน่ะ มึงอ่ะก็คิดไว้ว่ามันเป็นบทเรียนก็แล้วกัน กูเชื่อว่าคนเฮาน่ะนะสามารถเปลี่ยนแปลงเจ้าของได้ ต่อจากนี้ไปอ่ะ มึงอ่ะก็หัดจริงใจกับผู้อื่น มึงจั่งได้ความรักดีๆตอบ ตอนเนี่ยมึงก็ใช้ชีวิตโสดไปก่อน นี่ล่ะนะที่เขาบอกว่าจุดจบของคนเจ้าชู้นะมันก็จะต้องอยู่ผู้เดียวแบบนี้ล่ะบีม
เด้อฮักแท้มันเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใดให้โง่คงมาสู่คิงอยู่น้ำเนื้อน้ำโตอย่าเอาโอเที่ยวทลาไปทางไม่หน้าผาเก่ายังขาดผู้คอยเจ้าจนล่าลอยคันพ่อฮักแท้คักคักสิเฮ็ดดีนำสู่อย่างให้สมประสงค์ความคิดเข้าข้างทอโชคชะตาสิฮักไผก็บ่มีค่ารู้ตนผู้บาดเจ็บได้ มาเด้อฮักแท้